อสังหาริมทรัพย์ คือหนึ่งในธุรกิจที่ทำรายได้ดีเป็นดาวรุ่งในหลายประเทศรวมถึงที่ญี่ปุ่น แต่ที่นี่นอกเหนือจากบ้านอพาร์ตเมนต์คอนโดหลายแบบหลายราคาที่ทำรายได้ให้กับบริษัทหรือนายหน้าแล้ว อสังหาริมทรัพย์อีกประเภทที่อาจเป็นอนาคตได้คือการขายหรือให้เช่าจิโจบุกเคนหรือบ้านผีสิง ย่านกินซ่าแหล่งธุรกิจสำคัญแหล่งหนึ่งของโตเกียว พ้นจากบริเวณอาคารสำนักงานทันสมัยและย่านช้อปปิ้ง เลี้ยวออกจากถนนสายหลักที่มีอาคารเรียงรายผ่านเข้าซอกเล็กซอยน้อยที่พาเราไปหยุดที่บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง สนิมที่กัดกินเสาเหล็กซึ่งเป็นบันไดขึ้นไปสู่ชั้นสองของบ้านหลังนี้บ่งบอกให้รู้ว่ามันถูกทอดทิ้งมานานพอสมควรแล้ว
そうですね。多分本当に考えられないと思います。これだけちょっと一歩出れば、本当に皆さんがご存知の、ファッションビルだったりとか、皆さんが知ってる通りがある中で、やっぱり誰にも見取られることなく亡くなってしまって、でそのまま数日間発見されないっていうお家は、今回たまたまこちらでしたけれども、全国にすごいたくさんあると思います。
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในทำเลทองของเมืองที่ราคาที่ดินสูงลิบลิ่วอย่างโตเกียว แต่มันกลับถูกทิ้งร้างไม่มีใครเหลียวแลอยู่นานเพียงเพราะเป็นหนึ่งในอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่เรียกว่าจิโคบุกเคนหรือบ้านผีสิง คุณยายคนหนึ่งเคยอาศัยอยู่ที่นี่ตามลำพังก่อนจะเสียชีวิตในห้องน้ำเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา
やっぱりご年配の方ですと、冬場だ、今回はそうですね、3月なので詳しいことはわからないんですけれども、例えば周りが寒くて急にあったかいところに入って亡くなってしまう、やっぱヒートショックっていうのがやっぱり冬場はとても多いので、それが原因かは分かりませんが、お浴槽で亡くなられる方は結構多いです。その一つがやっぱこの物件でも起きたっていうことだと思います。
เฉพาะด้านล่างของบ้านมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง ห้องนอน2ห้อง ห้องน้ำและห้องครัว ข้าวของทั้งหมดถูกย้ายออกไปแล้วเหลือแต่บ้านโล่งๆ ภายในทรุดโทรมคราบสกปรกเป็นรอยอยู่ที่ผนัง กระจกเป็นฝ้าขุ่นมัว ประตูตู้เก็บของหลุด พื้นบางส่วนเริ่มผุพังและขอบหน้าต่างมีฝุ่นเกาะหนา เพราะหลังจากคุณยายเสียชีวิตผู้พักอาศัยที่ชั้นบนย้ายออกมันก็ถูกทิ้งร้างไว้เช่นนี้ ที่ถูกทิ้งร้างไว้แบบนี้มานานเพราะคนญี่ปุ่นจำนวนมากมีความเชื่อว่าบ้านที่มีผู้เสียชีวิตอย่างไม่สงบเช่นเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวคนที่ฆ่าตัวตายหรือคนที่ถูกฆาตกรรมนั้นจะมีวิญญาณร้ายสิงอยู่ แต่ตอนนี้ที่อยู่อาศัยลักษณะนี้กำลังกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โจบัตสึคือหนึ่งในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ขายหรือให้เช่าบ้านและห้องพักที่มีประวัติผู้พักอาศัยเสียชีวิตอยู่ภายในนั้นโดยเฉพาะ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา บริษัทเข้าปรับปรุงและซ่อมแซมบ้านประเภทนี้ขายหรือให้เช่าได้แล้วหลายสิบหลัง ลูกค้าหลักของที่อยู่อาศัยประเภทนี้คือคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยสนใจ หรือกลัวบ้านที่มีประวัติผู้เสียชีวิตอย่างไม่สงบ
基本的にはバラバラではあるんですけど、一番多いのは、20代前半ぐらいの男性とかが多い。こだわりのあるところにはこだわりのあるところと多分こだわりのないところがはっきりしてるのかなと思うんですけど、例えば節約っていうことに対しては、節約が第一で、そういう事故があったかどうかというのは全く気にしないとかっていうこの価値観がもう変わってきてるような気がします。
แม้จะไม่มีตัวเลขที่แน่นอนของจิโคบุกเคน แต่ที่แน่นอนคือมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การเพิ่มจำนวนขึ้นของจิโคบุกเคน คือภาพสะท้อนความเป็นไปของสังคมญี่ปุ่น นั่นก็คือประชากรที่ลดลงเรื่อยๆ โคโดคุชิหรือปรากฏการณ์ตายอย่างโดดเดี่ยวกำลังแพร่ระบาดในญี่ปุ่น สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้คือตัวอย่างหนึ่งของปรากฏการณ์ที่ว่านี้ โทรศัพท์บ้านที่ผนังห้อยร่องแร่งลงมาชวนให้นึกถึงภาพคุณยายทรมานจากภาวะหายใจไม่ออกในห้องน้ำและไม่อาจกระเสือกกระสนมาโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากใครได้จนสิ้นใจ ประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตโดยลำพังลักษณะนี้ประมาณปีละ 30,000 คน แต่ตัวเลขที่แท้จริงอาจจะสูงกว่านี้ถึง 2-3 เท่า และโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้สูงวัยคราบเลือดสีคล้ำกระจายอยู่ทั่วพื้นครัว ซองบะหมี่สำเร็จรูป กล่องและกระป๋องอาหาร ร่องรอยบ่งบอกว่าเจ้าของบ้านเสียชีวิตไปนานหลายวันแล้วกว่าจะมีคนมาพบศพ เลือดแห้งกรังที่โถชักโครก อ่างอาบน้ำหรือโต๊ะอาหาร บ่งบอกถึงวาระสุดท้ายของแต่ละคนที่ล้วนแล้วแต่ใช้ชีวิตและเสียชีวิตไปอย่างไร้การดูแลแบบจำลองย่อส่วนแสดงให้เห็นถึงสภาพของบ้านเรือนหรือห้องพักที่เรียกว่าจิโคบุกเคนหรือบ้านผีสิง ดูเหมือนจริงจนน่าขนลุก
てる方すごい多くて、でも実際ここで亡くなられた方も、
มิยูสาวน้อยท่าทางกระฉับกระเฉงคนนี้เป็นคนทำแบบจำลองพวกนี้ขึ้นมา
通常に、普通のお部屋並みに。
เธอเป็นหนึ่งในทีมงานของบริษัทรับทำความสะอาดบ้านจิโคบุกเคนหรือบ้านที่มีผู้เสียชีวิตอย่างไม่สงบ เช่นถูกฆาตกรรมฆ่าตัวตาย หรือเสียชีวิตโดยไม่มีใครรับรู้
そうですね。それで何よりもやっぱ他人事じゃないっていうことをやっぱり分かってほしくて、結構こういう、孤独死があるってニュースとかで最近やり始めたんですけど、そう増えてきたっていうのは分かるんですけど、自分には関係ないって思っていたり、自分の周りはそうならないって思ってる方がすごい多くて、で実際そうじゃないんですよっていうことを分かってもらいたくて、ミニチュアをこういう形で作ってます。
หน้าที่ของมิยูเริ่มขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตออกไป เธอและทีมงานจะเข้าไปเก็บกวาดข้าวของใช้ส่วนตัว บางทีมีกล่องอาหาร เศษอาหารเน่าบูด รวมไปถึงเศษผม เศษเนื้อหรือคราบเลือด และของเหลวจากร่างผู้เสียชีวิต จากนั้นก็ทำความสะอาด ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อที่ต้องใช้เครื่องมือและมีขั้นตอนที่อาศัยความชำนาญ ยิ่งพบศพช้าเท่าไหร่ การทำความสะอาดก็ยิ่งยากตามไปด้วย ร่องรอยและกลิ่นจากซากศพจะฝังแน่นที่พื้นหรือผนัง แม้จะทำงานนี้มาหลายปีแล้ว แต่มิยูยังต้องสะเทือนใจทุกครั้ง สภาพของแต่ละแห่งนั้นแสดงถึงความโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาในระหว่างมีชีวิตอยู่ และจากไปอย่างไร้คนเหลียวแล
このミニチュアで伝えたいことっていうのは、
แบบจำลองที่เธอทำขึ้นเพื่อสะท้อนความสะเทือนใจกับสิ่งที่เห็น
やっぱりそのゴミ屋敷って皆さん、自分はならない。
This one commit suicide, right?
いや、これは孤独死で、死因は分かんなかったんですけど、しかも亡くなってるところがどこで亡くなってたか分からないということだったんですけど、体液がついてたのがここら辺だったので、多分おそらくここで亡くなったんじゃないかっていうので。
ห้องนั่งเล่นแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมที่ปูด้วยเสื่อตาตามิ และวางโต๊ะตัวเตี้ยพร้อมเบาะรองนั่งอยู่กลางห้อง ชุดยูคาตะเปื้อนเลือดกองอยู่บนเบาะ บนโต๊ะยังมีอาหารมื้อสุดท้ายที่ยังกินไม่หมด แต่เจ้าของบ้านเสียชีวิตไปก่อน ในห้องเช่าเล็กๆที่เรียบง่าย เชือกเส้นหนึ่งห้อยลงมาจากบันไดที่ขึ้นไปชั้นลอย ปลายเชือกและบนพรมสีฟ้าใต้บันไดมีเลือดกองใหญ่ เจ้าของห้องนี้เป็นเด็กหนุ่มที่จบชีวิตตัวเองด้วยการผูกคอตาย ผนังห้องสีขาวมีอักษรเขียนว่าผมขอโทษ ระบุถึงความว้าเหว่เดียวดายอย่างถึงที่สุด และโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองก่อนจากโลกนี้ไป ไม่เฉพาะคนชรา โคโดคุชิยังเกิดได้กับคนหนุ่มสาวที่สภาวะจิตใจเปราะบางถึงที่สุด จนไม่มีสิ่งใดเหนี่ยวรั้งไว้ได้อีกแล้ว แบบจำลองบางอันสะท้อนได้ไปไกลและลึกกว่าความเปราะบางของปัจเจกบุคคล นั่นคือความเปราะบางของสังคม
やっぱり人っていうのは冷たいと思うんですよ。 <laughs> 人っていうのは冷たいと思っていて、犬や猫っていうのは人が亡くなっていることを教えてくれてるわけなんですよ。まあ作ったミニチュアの中にも一つあるんですけど、人が部屋で亡くなっていて、亡くなってるよっていうのを隣の人に向かってワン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 吠えてるのに、隣の人は分かってるのに通報してあげなかったと。
そういうのを見てると、なぜ動物がペットが教えてるのに人間っていうのはそんなに冷たい生き物なのかっていうのを感じてしまう場合もあるし、ペットがどれだけ飼っていた人を愛していたのかっていうのを人も知らないっていう。
วิถีชีวิตและที่อยู่อาศัยที่ปิดกั้นมากขึ้นเป็นส่วนตัวมากขึ้นรวมถึงอินเทอร์เน็ตและโลกโซเชียลมีส่วนทำให้ผู้คนใส่ใจกันและกันในชีวิตจริงน้อยลง เหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์โคโดคุชิเพิ่มมากขึ้นในสังคมญี่ปุ่น และที่เพิ่มตามมาคือจิโคบุกเคนหรือบ้านผีสิง ห้องที่ปิดสนิทอาจเป็นได้ว่าชีวิตประจำวันของเจ้าของห้องดำเนินไปอย่างเงียบเชียบไม่รบกวนใครตามแบบญี่ปุ่น หรืออาจจะเสียชีวิตไปแล้วที่แม้แต่คนที่อยู่ห้องข้างๆก็ไม่รู้ ผ่านไปหลายวันจนกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงขึ้น ถึงเวลานั้นจึงทราบว่ามีคนเสียชีวิต อพาร์ตเมนต์ห้องนี้ก็เป็นเช่นนั้น ด้านหน้าฝั่งซ้ายขวาเป็นห้องน้ำและสวนทำครัว ด้านในปล่อยโล่งสำหรับวางโต๊ะเตียงหรือของอย่างอื่น พื้นปาเก้สีเข้มเป็นมันเงาและวอลเปเปอร์สีน้ำเงินเข้มใหม่เอี่ยม มีตู้ลอยสำหรับเก็บของอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง นี่คือห้องซึ่งผ่านการทำความสะอาดซ่อมแซมปรับปรุงเรียบร้อยแล้วเพื่อรอผู้เช่าคนใหม่ย้ายเข้ามา สภาพของห้องถ้าไม่บอกก็คงไม่มีใครรู้ว่าเคยมีคนเสียชีวิตอยู่ในห้องนี้มาก่อน
แล้วที่พักลักษณะนี้จะเป็นที่พักขนาดเล็กๆนะคะ อย่างห้องนี้ประมาณ 20 ตารางเมตรเท่านั้น ห้องนี้ตกแต่งใหม่แล้วนะคะ โดยก่อนตกแต่งเนี่ยเจ้าของห้องเสียชีวิตนอนอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์จนกระทั่งเพื่อนบ้านสงสัยแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาดูค่ะ
そうですね、原因までは正直わからなくて、おそらく病気なのか何かわからないんですけど、亡くなっていて、ずっと発見されなくて、管理会社の方に、隣人の方というか、周囲の方から通報、異臭があるということで通報があって、発見されたと。で、一応、最近ちょっとこのもともと入ってた入居者さんが、最近見かけないっていうことで警察に連絡して、発見されたということにはなるんで。
ตามกฎหมายแล้วห้องหรือบ้านที่มีคนเสียชีวิตผู้ให้เช่าต้องแจ้งข้อมูลในเรื่องการเป็นจิโจบุกเคนให้กับผู้เช่าเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วย คนญี่ปุ่นไม่คุ้นกับการอยู่บ้านมือสองหรือบ้านที่มีคนตายเพราะเชื่อว่ามีวิญญาณสิงอยู่ จิโคบุกเคนเป็นเหมือนบ้านมีตำหนิจึงขายไม่ได้ราคาแต่การทิ้งไว้เฉยๆก็เท่ากับเป็นการสูญเปล่าทางทรัพยากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากอยู่ในทำเลดี การจะให้คนซื้อหรือเช่าต่อจึงต้องสร้างแรงจูงใจเรื่องราคา
半分にはならないですね。多分まあ、建物を新しく建てたのを100とすれば、大体8割、7、80%、70%ぐらいの価格になってくると思います、リフォームをした場合は。
บ้านประวัติไม่ดีจะราคาถูกกว่าบ้านทั่วไปในทำเลเดียวกัน บางครั้งถูกกว่า20%หรือ 30% คนที่เป็นลูกค้าของบ้านลักษณะนี้คือคนหนุ่มสาวในวัยเริ่มทำงานที่ยังมีรายได้ไม่มากและอยู่ในโลกสมัยใหม่ที่ความเชื่อแบบเดิมๆมีอิทธิพลน้อยลง ธุรกิจบ้านจิโคบุกเคนจึงเริ่มขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาบางบริษัทขายหรือให้เช่าได้หลายร้อยหลังแล้ว
正直なところはものすごいありまして、私自身もだいぶ迷いましたし、社員も、多分半分ぐらいは反対をしたと思うんですね。で、この事業を始めようとしたのは、ちょっと伝わり方が間違ったかもしれないんですけど、お金が安いからやるんではなくて、自分の中のその、なんていうんですかね、思いの中で、不動産の可能性を追求するっていうテーマと、あとは、世の中の困りごとを解決するっていうその2つのテーマがありまして、でそんな中で要は事故物件、持ってた不動産が事故物件になって困ってる人がいらっしゃるので、それを少しでも助けるために始めるということで、スタートしたんですけど、なので抵抗がありながらも、困ってらっしゃる方が世の中にいるので、スタートしたという形ですかね。
แม้ว่าจะเป็นสังคมสมัยใหม่และก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยี แต่ญี่ปุ่นก็ยังเก็บรักษาวัฒนธรรมเก่าแก่ของตัวเองไว้ได้ด้วย รวมถึงความเชื่อดั้งเดิมเรื่องภูตผีปีศาจที่ทำให้จิโคบุกเคนหรือบ้านผีสิงกลายเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากหลีกเลี่ยง แต่ราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงลิ่วและภาวะทางเศรษฐกิจที่บีบคั้นคนหนุ่มสาวชาวโตเกียวเช่นทุกวันนี้ แม้แต่วิญญาณร้ายก็อาจพ่ายแพ้ให้แก่ราคาที่จูงใจขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ